สวัสดีครับผมเขยจาก Channel KOEY WITH MIEW ครับและในคลิปนี้นะครับก็พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับการถ่ายวิดีโอที่ผมพกไปใช้ในปี 2022 ปีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าในกระเป๋าของผมเนี่ยจะมีอุปกรณ์สำหรับการถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับจะมีชิ้นไหนเดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่กระเป๋ากันก่อนเลยนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋ายี่ห้อ PGYTech รุ่น OneMo Backpack ตัว PGYTech OneMo Backpack ตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้มาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วนะครับก็คือเป็นกระเป๋าที่ผมพกไปท่องเที่ยวด้วยตลอดตัว PGYTech OneMo Backpack เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 6,400 บาทนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยสำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ยก็เรียกว่าจะใช้งานได้คุ้มค่ามากๆผมก็เคยทำคลิปรีวิวกระเป๋าใบนี้ไปแล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลยแล้วก็ที่ด้านข้างของตัวกระเป๋าเนี่ยผมจะใส่ขาตั้ง Manfrotto ไปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้ง Manfrotto รุ่น Befree ก็สำหรับขาตั้งเนี่ยผมจะใช้อยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับก็จะเป็นรุ่น Befree ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่น Element ตัว Element เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าแต่ว่ามันจะไม่แข็งแรงเท่ากับตัว Befree ตัวนี้ก็จะมีขนาดที่กำลังดีนะครับแล้วก็จะมีความแข็งแรงค่อนข้างเยอะก็จะเป็นขาตั้งที่ผมเลือกใช้สำหรับการถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวแล้วก็ที่ตัวกระเป๋าของผมเนี่ยก็จะมี Peak Design Capture เวอร์ชัน3 ด้วยนะครับเราสามารถเอาตัว plate ของ Peak Design Capture V3 เนี่ยไปใส่กับกล้องของเราแล้วก็สามารถนำมาเสียบกับสายกระเป๋าตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาที่ผมสะพายกระเป๋าเนี่ยผมก็สามารถนำกล้องมาติดไว้กับตัวได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับตัว Peak Design Capture V3 สำหรับตัวกระเป๋าเนี่ยด้านนอกก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกระเป๋านะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง เรามาดู ด้านในกันอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมพกไปด้วยตลอดเลยนะครับในตอนนี้นะครับสำหรับกล้องที่ถ่ายวิดีโอ cinematic เนี่ยจะเป็นกล้อง Sony A7S Mark III แล้วก็จับคู่กับเลนส์ Sony 24-105 f4 อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นเลนส์ที่ผมจะค่อนข้างชอบใช้ในตอนนี้นะครับปัจจุบันก็คือจะเป็น setup นี้เลยนะครับเหตุผลที่ผมเลือกใช้เลนส์ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าผมสามารถซูมเข้าซูมออกได้ง่ายนะครับเราสามารถเปลี่ยนระยะได้รวดเร็วมากๆแต่ว่าข้อเสียของเลนส์ตัวนี้ก็คือมันจะมี f-stop ที่ค่อนข้างแคบนะครับมันไม่ได้มี f-stop ที่กว้างแบบ f 1.8 หรือว่า f 2.8 อันนี้จะสูงสุดแค่ f4 เท่านั้นแต่ว่ามันสามารถมา match กับกล้อง Sony A7S Mark III ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าตัวกล้อง Sony A7S Mark III เนี่ยจะมี Dual ISO นะครับก็คือจะมีค่า base ISO อยู่ 2 ค่านะครับก็คือที่ 140 แล้วก็ที่ 12,800 เวลาที่ผมเจอสภาพแสงน้อยเนี่ยผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมสามารถดัน ISO ไปที่ 12,800 ได้เลย สามารถใช้งานตัวเลนส์ตัวนี้ได้แบบสบายๆ ถ้าใครอยากดูคลิป cinematic หรือว่าคลิปเบื้องหลังเนี่ยก็จะมีเป็นคลิปอุทัยธานีนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลย ก็สำหรับกล้อง Sony A7S Mark III เนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเรียกว่าเป็นตัวจบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจบของสายถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 4K 120 เฟรม แล้วก็ถ่ายวิดีโอที่ 1080p 240 เฟรมสำหรับกล้อง Sony A7S Mark III เนี่ยผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือกล้องที่ใช้ถ่ายผมอยู่ตอนนี้ ก็จะเป็นตัวกล้อง Sony A7 Mark 3 ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดไปเป็น Sony A7 Mark IV นะครับ ก็สำหรับกล้อง Sony A7 Mark 3 เนี่ยผมจะใช้เป็นกล้องสำหรับการถ่าย Vlog แล้วก็ถ่าย Time Lapse แล้วก็จะเป็นการถ่ายคลิปพูด Talking Head แบบนี้นะครับสำหรับตัวเลนส์ที่ผมใช้คู่กับ Sony A7 Mark III เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ Sony 20 mm f 1.8 นะครับสำหรับตัวเลนส์ Sony 20 mm f 1.8 เนี่ยก็เป็นเลนส์ที่ผม recommend มากๆนะครับก็คือแนะนำสำหรับคนที่อยากได้เลนส์เดียวแล้วจบเลย ไม่ว่าจะในสตูดิโอหรือว่าออกมาข้างนอกเนี่ยคือเลนส์ตัวนี้ผมจะใช้เป็นหลักเลย แล้วก็เร็วๆนี้ไม่แน่นะครับผมก็อาจจะอัปเกรดกล้อง Sony A7 Mark III ไปเป็นกล้อง Sony A7 Mark IV เพราะว่ากล้อง Sony A7 Mark IV เนี่ยสามารถถ่าย Log แบบที่มา match กับตัวกล้อง Sony A7S Mark III ได้ ถ้าเป็น S-Log ในกล้อง Sony A7 Mark III เนี่ยมันจะอมม่วงนะครับ มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ จริงๆแล้วผมจะเอา gimbal ติดกระเป๋าผมไปด้วยนะครับ ผมก็สามารถนำ gimbal มาใส่ไว้ในตัวกระเป๋า PGYTech One More Backpack ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับ gimbal ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัว Zhiyun Weebill 2 ก็แน่นอนครับว่าผมมีรีวิวให้ชมกันนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ชมรีวิว Zhiyun Weebill 2 เนี่ยก็สามารถไปชมรีวิวเต็มๆได้ที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลย อันนี้ผมลืมหยิบมานะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ชม แต่ว่าเวลาที่ผมเอาตัว gimbal มาใส่เนี่ย ผมสามารถเปิดช่องด้านหน้าของกระเป๋า PGYTech One More Backpack ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม space ให้กับการใส่อุปกรณ์ของเราได้นะครับ เราสามารถเอา gimbal Zhiyun Weebill 2 มาใส่ไว้ในนี้แบบได้ทั้งอันเลย กระเป๋า PGYTech เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆ ถ้าเราต้องเดินทางไกลเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ช่องนี้ไปเลย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะชอบถือไปนะครับ ถือติดตัวไปด้วยตลอดนะครับสำหรับ Zhiyun Weebill 2 ก็จะเป็น gimbal หลักที่ผมใช้ในช่องนะครับสำหรับตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์หลายอย่างมากๆนะครับ เราสามารถแบ่ง space การจัดวางอุปกรณ์ของเราได้หลากหลายมากๆนะครับ ก็จะมีเป็นตัวตีนตุ๊กแกตัวนี้นะครับ เป็นสีเขียวๆเราสามารถแบ่ง space ไว้ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กล้อง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับใส่โดรนโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีหลังนะครับ แล้วก็ที่ผมพกไปอีกนะครับ ก็จะเป็น VND filter นะครับสำหรับ VND filter ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว PolarPro Peter Mckinnon เวอร์ชัน2 ผมจะมี 2 ตัวเลยนะครับ ก็จะเป็น 2-5 stop แล้วก็ 6-9 stop อันนี้ก็จะเป็นตัว filter PolarPro รุ่นใหม่นะครับที่เขาทำออกมา ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นรุ่นแรกอยู่นะครับสำหรับใครที่ กำลังมองหา VND filter ตัวจบ อันนี้ก็เป็นตัวจบอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะมีเกรดคุณภาพที่สูงมากๆ ผมก็แนะนำเป็นตัว VND filter ของ PolarPro Peter Mckinnon ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้แนะนำมากๆ แล้วก็สำหรับตัว Step Ring เนี่ย ผมจะใช้เป็นตัว H&Y Revoring ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับ นี่นะครับ เราสามารถนำฟิลเตอร์ขนาดหน้า 82 มิลเนี่ยมาหมุนเสียบเข้ากับตัว H&Y Revoring ตัวนี้ได้ พอเราเสียบตัวฟิลเตอร์ H&Y Revoring ตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถหมุนคลายล็อกตัว Revoring นะครับ แล้วก็สามารถนำไปประกบเข้าที่ด้านหน้าตัวเลนส์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดฟิลเตอร์ 67 มิลถึง 82 มิล ตัว Revoring เนี่ยก็จะมีประโยชน์สำหรับการถ่ายวิดีโอมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้รวดเร็วมากๆ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มาทดแทนพวก Step Ring อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมแนะนำมากๆเหมือนกันสำหรับตัว Revoring เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น VND filter แล้วก็เป็นตัว CPL filter แบบ built-in มาให้ในตัวเลยนะครับ อันนี้ผมก็เคยทำรีวิวแล้วเหมือนกันนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจ ก็สำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Saramonic Blink 500 Pro นะครับ ในนี้ก็จะเป็นไมค์ wireless ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นตัว Saramonic Blink 500 Pro อยู่ จะมีตัวรับแล้วก็ตัวส่ง 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Pro อันนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ ใช้ตั้งแต่วันเปิดตัวแรก ๆ เลย เป็นไมค์ที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมี Saramonic รุ่นใหม่ออกมานะครับ ก็จะเป็น Blink 900 ก็จะเพิ่งออกมาใหม่สดๆ ร้อนๆ ไม่นานมานี้เองนะครับ ใครที่อยากประหยัดงบก็เลือกใช้เป็นตัว Blink 500 Pro ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ตัวใหม่ๆเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นตัว 900 Pro ไปเลยก็จะดีกว่า ตัว Blink 500 Pro เนี่ยผมก็ใช้ถ่ายคลิปในช่องของผมมาแทบทุกคลิปเลยนะครับ ถ้าเห็นผมใส่ตัวไมค์หนีบปกเสื้อเนี่ยก็จะเป็นตัว Blink 500 Pro ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในช่องผมเนี่ยผมก็จะใช้ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวRode Video Mic Pro Plus นะครับ ไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ shotgun นะครับ ก็จะเป็นไมค์ที่รับเสียงด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสำหรับ Blink 500 Pro เนี่ยก็จะเป็นไมค์ที่รับเสียงรอบๆตัวไมค์นะครับ จะเป็น Omni Directional ไมค์2ตัวนี้ก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์นะครับว่าผมจะเลือกใช้ไมค์ตัวไหน ถ้าเป็นการ vlog เนี่ยผมก็จะชอบใช้เป็นไมค์ Rode Video Mic Pro Plus แต่ว่าถ้าเป็นการพูด Talking Head แบบนี้ ผมก็จะใช้เป็นไมค์ Wireless นะครับ หรือว่า Blink 500 Pro แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใส่ SD card ของผมนะครับ ก็จะมีทั้ง SD card แล้วก็ micro SD card เป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ใน Lazada ก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นหลักเลยก็ว่าได้ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็จะชอบใช้กล้อง Action Cam นะครับในการผลิตคอนเทนต์ขึ้นมามากมาย ก็จะมีคลิปรีวิว GoPro ให้ชมอยู่ทุกๆ ปีเลยนะครับ ในกระเป๋าของผมเนี่ยก็จะมีทั้ง GoPro Hero 10 Black แล้วก็ GoPro Max ก็สำหรับตัว GoPro Hero 10 Black เนี่ยก็จะเป็นกล้อง Action Cam ที่ส่วนตัวผมค่อนข้างแนะนำให้เป็นกล้องตัวแรก ๆ ของใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับตัว GoPro Hero 10 เนี่ยในช่องของผมนะครับผมก็จะชอบใช้ถ่ายคลิป Cinematic แล้วก็จะชอบใช้ถ่ายเป็นมุมภาพแบบ POV นะครับหรือว่ามุมภาพติดอก ก็จะเป็นกล้องที่ตอบโจทย์มาก ๆ นะครับสำหรับใครที่ต้องการมุมภาพแบบ POV โดยที่เราไม่ต้องกังวลมุมภาพนะครับเราสามารถติดตัวกล้องไว้ที่หน้าอกของเรา แล้วก็ใช้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นเสื้อ นะครับราคาก็จะประมาณนี้ มันจะมีทั้งของแท้แล้วก็ของปลอม ส่วนตัวผมก็แนะนำให้เลือกซื้อเป็นของแท้ของ GoPro ไปเลยก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว GoPro Max สำหรับ GoPro Max เนี่ยก็จะเป็นกล้อง 360 ที่ส่วนตัวผมแนะนำมากๆนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ GoPro Max เนี่ยก็เพราะว่าผมสามารถเก็บมุมภาพโดยรวมที่อยู่รอบๆตัวผมได้ แล้วก็เอาตัว GoPro Max มาเสียบคู่กับไม้ Selfie Stick เสียบไว้ที่กระเป๋าด้านหลังของผม แล้วก็กด Record หลังจากนั้นก็ค่อยไปเลือกมุมภาพทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการมุมมองภาพแบบนี้ แล้วก็ในนี้ก็จะมีเป็นตัว power bank อันนี้จะเป็น power bank ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งไปถ่ายเป็นรีวิว commercial ของ DJI Mavic 3 นะครับ ซึ่งผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด้วย ผมไม่สามารถนำ EcoFlow River Max ที่เป็น Power Station พกไปได้นะครับ ผมก็เลยต้องเลือกซื้อเป็นตัว Power Bank ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ B Sus อะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ 65 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็จะมีความจุอยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมป์ตัว Power Bank ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบตโดรน DJI Mavic 3 ได้ 1 ก้อนเต็มๆนะครับ แล้วก็กับอีกประมาณ 10-20%เลย แล้วก็สามารถชาร์จ MacBook ของผมได้ด้วยนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับราคาของ Power Bank ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาท สามารถไปหาซื้อได้ใน Shopee นะครับ อันนี้แนะนำมากๆ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์กล้องชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็นไฟ LED ขนาดเล็กนะครับที่ผมจะพกไปด้วยตลอด ไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟยี่ห้อ Nanlite รุ่น Little Light 5C ก็จะเป็นไฟขนาด Pocket แค่นี้เองนะครับ ผมก็จะเอาไว้พกเป็นไฟสำรองนะครับสำหรับไฟ Nanlite Little Light 5C ตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนทั้งเคลวินได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด RGB ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่สามารถใช้เปลี่ยนสีได้ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกเล่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นไฟอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้มีเอาไว้ติดตัวเลยนะครับ ก็คือ Nanlite Little Light 5C นะครับแน่นอนครับผมก็เคยทำรีวิวไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นไฟ Nanlite Power Tube 26C ตัวนั้นก็จะเป็นไฟแบบแท่งนะครับที่เราสามารถพกพาไปใช้งานได้ง่ายเหมือนกัน แล้วก็มีรีวิวเหมือนกันก็กดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวกระเป๋า PGYTech One More Backpack ในส่วนด้านล่างเนี่ยถ้าเราซื้อตัวกระเป๋าใบใหญ่มาเนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าที่เป็น pouch ขนาดเล็กแบบนี้แถมมาให้ด้วยนะครับซึ่งผมจะเอาไว้ใช้ใส่โดรนของผมนะครับโดรนของผมตอนนี้ก็จะเป็นตัว DJI Mavic 3 ผมสามารถใส่อุปกรณ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรีโมทแบต2ก้อน แล้วก็ตัวโดรนทั้งลำเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น DJI Mavic 3 ก็สำหรับตัว DJI Mavic Air หรือว่ารุ่นที่มีขนาดเล็กกว่านี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้สบายๆนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มขนาดกระเป๋าก็สามารถเพิ่มขนาดได้เหมือนกันนะครับ นี่ปลดล็อกซิปแล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับการใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้อีกนะครับสำหรับกระเป๋ายี่ห้อ PGYTech เนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น PGYTech One More Backpack แล้วก็จะมีรุ่นใหม่เป็นรุ่น One Go นะครับ อันนั้นก็จะเป็นกระเป๋าที่มีความสวยมากกว่าตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้มีฟีเจอร์เท่ากับ PGYTech One More Backpack นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว MacBook Pro M1 นะครับ ผมก็สามารถใส่ MacBook Pro M1 ไว้ที่ช่องใส่โน้ตบุ๊กตรงนี้ได้นะครับ นี่ผมสามารถ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 13 นิ้วนะครับ สามารถใส่ได้ maximum สุดๆ น่าจะเป็นประมาณ 15-16 นิ้วก็สามารถใส่ได้ MacBook Pro M1 เนี่ยก็จะเป็นคอมสำรองนะครับ ที่ผมพกไปทำงานนอกสถานที่ ก็จะเอาไว้ใช้ตัดต่อแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือวางไทม์ไลน์แบบปกติทั่วไป ไม่ได้แบบย้อมสีจริงจังอะไรหนักมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตัดต่ออะไรได้หนักขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมพูดถึงคุณภาพ 4K นะครับ แต่ว่าถ้าใครตัดต่อที่คุณภาพ 1080p เนี่ยก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ สามารถตัดต่อได้แบบเต็มกำลังมากๆนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ผมไม่ได้อัปเกรดไปเป็นตัว MacBook M1 Max ในปีนี้นะครับ เพราะว่าตัว MacBook เนี่ยมันจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ ผมก็เลยเลือกใช้ตัว MacBook Pro M1 รุ่น 13 นิ้วตัวนี้อยู่นะครับ เพราะมันจะมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับ มันจะต่างกับตัว 16 นิ้วตัวใหม่มากๆนะครับ ตัวนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆ ผมก็เลยยังไม่อัปเกรดละกัน แล้วก็สำหรับตัว MacBook Pro M1 เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัว Backup ข้อมูลของผมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ SSD ที่ผมจะใช้ Backup เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับนี่ที่ผมจะพกไปด้วยตลอด ตัวนี้จะเป็น WD My Passport 2 TB ตัวนี้จะเป็น Samsung T5 1 TB โอเค อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมพกไปถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวของผมในปี 2022 แล้วก็จะอยู่ในกระเป๋า PGYTech OneMo Backpack ตัวนี้เลย ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการอัปเกรดอุปกรณ์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มีคนถามกันมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับว่าในกระเป๋าของผมมีอะไรบ้าง ในคลิปนี้ผมก็มาแนะนำให้ชมกันแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะได้มีการอัปเดตแล้วก็ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีก ผมก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ไปตามเทคโนโลยีที่มันเหมาะกับผมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเสื้อของแบรนด์ผมเองนะครับ ก็จะมีชื่อแบรนด์ว่า Turtle ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel เขยหมิวกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ